สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ amulet prince ก็มีพระพุทธชินราชนะครับ เสาห้าเนื้อผงพุทธคุณนะครับ <coughs> วัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับ พระพุทธชินราชเสาห้าเนื้อผงพุทธคุณนะครับ พิธีสมโภชพระกิ่งใหญ่วัดสุทัศน์นะครับนี่ครับต่อโค้ดยันแดงด้านใต้นะครับ เนื้อผงชุดนี้นะครับ มวลสารนะครับสร้างจากผงเก่าของ ชินราชอินโดจีนนะครับ <coughs> มีส่วนผสมนะครับ นี่นะครับองค์พระนะครับ พระสมบูรณ์นะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ200 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับตามช่องทางนี้เลยนะครับ สั่งซื้อใน Lazada ได้หรือ <coughs> ทักมาเลยตรงได้ใน LINE นะครับ Facebook ได้นะครับ นี่นะครับ พระแท้มวลสารดีนะครับ พระสมบูรณ์ 100% เลยนะครับไม่มีแตกหักเลยนะครับครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ฝากกดติดตามช่องใน Lazada ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเวลามีสินค้าใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตามช่องทางนี้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับปลอดภัยจากโควิดนะครับเฮงรวยทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ